ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเหนือชานเมืองเล็กๆถูกย้อมด้วยแสงไฟถนนสีส้มหม่นลมหนาวพัดผ่านตรอกแคบอย่างเชื่องช้าเสียงหมาหอนอยู่ไกลลิบราวกับเตือนอะไรบางอย่างที่ยังไม่เกิดเด็กชายสามคนเดินเรียงกันอยู่ริมถนนซึ่งแตกร้าว และเต็มไปด้วยหลุมบ่อเสื้อผ้าของพวกเขาเก่า และซี่จนมองแทบไม่เห็นสีเดิมรองเท้าแต่ละคู่ถูกปะด้วยเศษยาง และลวดโลหะที่บิดงอทว่าดวงตาของพวกเขากลับใสและเปล่งประกายอย่างน่าประหลาดพวกเขาคือแฝดสามบ้านท้ายหมู่บ้านใครๆเรียกพวกเขาเช่นนั้นมาตลอดแม้จะไม่มีใครจำได้ว่าแต่ละคนชื่ออะไรชีวิตส่วนใหญ่ของเด็กทั้งสามหมุนวนอยู่กับการเก็บของเก่าช่วยชาวบ้านขนผักในตอนเช้า และรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อแลกกับข้าวหนึ่งมื้อแม่ของพวกเขาจากไปตั้งแต่ยังเล็กทิ้งไว้เพียงบ้านไม้ผุพังกับความเงียบงันที่อัดแน่นอยู่ทุกมุม ค่ำวันนี้พวกเขาเดินกลับบ้านพร้อมถุงพลาสติกขาดขาดที่ภายในมีเศษเหล็ก และกระป๋องอลูมิเนียมไม่กี่ชิ้นมูลค่าแทบไม่พอซื้อข้าวหนึ่งจานแต่ก่อนจะถึงทางแยกเล็กๆเสียงดังปึ่ง กึกก้องไปทั่วถนนราวกับเสียงระเบิดขนาดย่อมเด็กทั้งสามสะดุ้งพร้อมกันหันมามองตามเสียงเห็นรถสปอร์ตสีดำมันเงาจอดอยู่ข้างทางไฟหน้าเปิดสว่างจ้าทุกอย่างในรถคันนั้นดูต่างจากโลกของพวกเขาโดยสิ้นเชิง มันเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ชายคนหนึ่งในชุดสูทราคาแพงก้าวลงมาจากรถใบหน้าเคร่งเครียดมือถือถูกโยนลงเบาะอย่างหัวเสียเขาก็มองยางรถที่แบนสนิทแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นตอนนี้ เขาพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงห้วน และเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเด็กแฝดสามมองหน้ากันก่อนที่คนพี่จะพูดเบาๆว่า เขายางแตกเราช่วยเขาไหม แล้วถ้าเขาโกรธล่ะคนรวยไม่ชอบให้คนจนเข้าใกล้คนกลางพูดพลางก้มหน้าคนสุดท้องเงยหน้ามองรถคันนั้นด้วยความสนใจ แต่ถ้าเราไม่ช่วยเขาก็อาจติดอยู่ตรงนี้ทั้งคืน ราวกับมีบางอย่างผลักดันพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ชายแปลกหน้าอย่างระมัดระวัง เออลุงครับให้พวกเราช่วยไหมเราพอรู้วิธีเปลี่ยนยาง เด็กคนพี่พูดด้วยเสียงสุภาพดวงตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ชายคนนั้นชะงักไปเขามองเด็กทั้งสามตั้งแต่หัวจรดเท้าเสียเวลาไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะพยักหน้าเบาๆอย่างไม่เต็มใจนักถ้าพวกเธอทำได้ก็ลองดูพวกเขารีบลงมือทันทีด้วยเครื่องมือเก่าๆที่หาซื้อจากตลาดมือสองทุกท่วงท่าของพวกเขาไม่ใช่ของมือใหม่มันคือผลลัพธ์ของชีวิตที่ต้องเรียนรู้การซ่อมแซมทุกอย่างด้วยตัวเอง ยางอะไหล่ถูกดึงออกมาอย่างชำนาญเหงื่อผุดเต็มหน้าผากแต่ไม่มีใครบ่นสักคำจนในที่สุดยางใหม่ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยชายคนนั้นมองภาพตรงหน้าด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเงินหยิบธนบัตรหลายใบออกมา นี่สำหรับพวกเธอเขายื่นเงินให้ เด็กแฝดสามมองเงินในมือเขามันมากกว่าที่พวกเขาหาได้ทั้งเดือนแต่แทนที่จะคว้ามันคนพี่กลับส่ายหน้าเบาๆไม่เป็นไรครับลุงเราแค่ช่วยในสิ่งที่ควรทำ คำพูดนั้นทำให้คนฟังนิ่งไปอีกครั้งก่อนรอยยิ้มเล็กๆจะปรากฏบนใบหน้าของชายคนนั้นเป็นครั้งแรกพวกเธอชื่ออะไร เด็กทั้งสามมองหน้ากันอีกครั้งก่อนตอบพร้อมกันเบาๆด้วยชื่อต่างกันแต่ฟังดูคล้ายกันราวเป็นเสียงเดียวกันซึ่งชายคนนั้นทวนซ้ำอยู่ในใจอย่างเงียบๆขอบใจมากฉันจะไม่ลืมคืนนี้เด็ดขาดเขากล่าว เขาขับรถจากไปทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดพร้อมความสงสัยที่หลงเหลืออยู่ในหัวใจของเด็กสามคน พวกเขาเดินกลับบ้านไม้เก่าๆหลังคารั่วตามเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเพียงเสียงลม และความหิวที่ยังคงอยู่แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าการกระทำเล็กๆในคืนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของพวกเขาในวันรุ่งขึ้นถ้าคุณชอบเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ และสมัครติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ในอีกซีกหนึ่งของเมืองชายผู้ขับรถสปอร์ตสีดำกลับมาถึงบ้านหรูของเขาแต่แทนที่จะหลับพักผ่อนเหมือนทุกคืนเขากลับนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานแสงสลัวสะท้อนกับใบหน้าที่ครุ่นคิดเด็กสามคนนั้นเขาพึมพำ เด็กยากจนแต่หัวใจรวยกว่าคนทั้งเมืองเขาหันไปมองกรอบรูปบนโต๊ะรูปของลูกชายที่จากไปนานแล้วซึ่งเคยพูดประโยคเดียวกันนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เช้าวันใหม่กำลังจะมาถึง และการตัดสินใจบางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้น แต่เด็กแฝดสามยังไม่รู้เลยว่าที่หน้าบ้านไม้เก่าๆของพวกเขาจะมีบางสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในย่านนี้มาก่อนจอดรออยู่ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามาทางช่องไม้แตกๆที่ผนังบ้านเส้นแสงบางเฉียบหลากยาวพาดผ่านพื้นกระดานที่มีรอยร้าวเหมือนเส้นแผนที่ของความทรงจำเด็กแฝดสามตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นอับชื้นของไม้ผุ และกลิ่นข้าวสวยหุงค้างคืนที่วางอยู่ตรงมุมห้องพวกเขาใช้ผ้าเก่าๆเช็ดหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อทั้งที่เช้าเพิ่งจะมาเยือน เมื่อคืนแกคิดว่าลุงคนนั้นจะจำเราได้ไหมคนกลางถามพลางมองออกไปยังถนนหน้าบ้านผ่านช่องไม้ไม่รู้สิแต่ฉันรู้ว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นคนพี่ตอบดวงตายังคงจดจำสีหน้าของชายในชุดสูทคนนั้นได้ชัดคนสุดท้องเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เขามองเราเหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างที่หายไปนานแล้ว ทั้งสามนั่งเงียบภายนอกมีเพียงเสียงรถจักรยานยนต์คันเก่าผ่านไปตามถนนดินขณะพวกเขากำลังจะลุกขึ้นเตรียมตัวออกไปหางานเหมือนทุกวันเสียงเครื่องยนต์ที่ไม่คุ้นหูก็ดังขึ้นจากระยะไกล มันไม่ใช่เสียงครางสั่นแบบรถเก่าในหมู่บ้านแต่มันคมชัด และทรงพลังเสียงที่เหมือนเสียงสัตว์ป่ากำลังคำรามอย่างสง่างาม ทั้งสามรีบลุกขึ้นพร้อมกันมองออกไปที่หน้าบ้านผ่านรอยแตกของประตูไม้และทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นมัน รถสีเหลืองสดใสราวกับแสงอาทิตย์จอดอยู่ตรงหน้าบ้านไม้ผุพังรถทรงเตี้ยเฉียบโค้งมนราวกับงานศิลป์ที่มีชีวิตสัญลักษณ์กระทิงดุดันอยู่บนฝากระโปรงมันส่องประกายวาววับตัดกับฝุ่นดินและสภาพบ้านเรือนโดยรอบจนดูเหนือจริง นั่นลำ Lamborghini คนกลางกระซิบเสียงสั่นด้วยความไม่อยากเชื่อมันมาจอดหน้าบ้านเราคนสุดท้องพูดเบาๆเหมือนกลัวว่าถ้าเสียงดังภาพตรงหน้าจะสลายไป ประตูรถเปิดออกช้าๆชายคนเดิมในชุดสูทก้าวลงมาอีกครั้งแว่นกันแดดสะท้อนแสงอ่อนของเช้าเขามองไปรอบๆสภาพแวดล้อมอันเสื่อมโทรมก่อนจะหยุดสายตาที่เด็กสามคนที่ยืนตัวแข็งอยู่ตรงประตู อรุณสวัสดิ์เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบลึกเมื่อคืนฉันคงไม่ได้แนะนำตัวฉันชื่ออาทิตย์ชื่อของเขาดูไม่เข้ากับย่านแห่งนี้เลย พอพวกผมยังจำได้ครับลุงคนพี่พูดพลางก้มศีรษะอย่างสุภาพชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยฉันไม่ได้มาเพราะยางรถแตกในวันนี้ แต่ฉันมาเพราะบางสิ่งที่ยิ่งกว่าเขามองไปที่บ้านไม้ของพวกเขาแล้วกลับมามองที่ใบหน้าน้อยๆทั้งสาม พวกเธอช่วยฉันไว้เมื่อคืนนั่นไม่ใช่แค่การซ่อมยางรถแต่มันคือการซ่อมบางอย่างในใจฉันด้วยเขาหันไปเปิดท้ายรถ Lamborghini หยิบกล่องกระดาษสีน้ำตาลออกมาทีละใบข้างในเต็มไปด้วยอาหารสดใหม่นมขนมปังและสิ่งของจำเป็น ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอมีอะไรกินในวันนี้ฉันเลยเตรียมมาให้เด็กทั้งสามยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างเหมือนแสงดาวที่เพิ่งถูกจุดขึ้นลุงไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้นะครับคนพี่พูดสำหรับพวกเธอมันอาจเป็นแค่น้ำใจเล็กน้อยแต่สำหรับฉันมันคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินเพื่อนบ้านเริ่มโผล่หัวออกมาจากบ้านทีละหลังเสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วตรอกเล็กๆนั่นรถใคร ทำไมมาจอดหน้าบ้านเด็กแฝดสาม พวกเขาไปทำอะไรให้คนรวยกัน สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เด็กทั้งสามบ้างอิจฉาบ้างสงสัยบ้างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น อาทิตย์ยื่นนามบัตรสีดำคลับให้คนพี่ถ้ามีอะไรต้องการหรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ติดต่อฉันบนนามบัตรมีชื่อบริษัทขนาดใหญ่ที่คนในเมืองนี้ไม่มีวันได้เข้าไปเฉียดใกล้วันนี้ฉันแค่มาเริ่มต้นทำความรู้จักกับพวกเธอให้มากขึ้นคนสุดท้องกลืนน้ำลายก่อนจะถามเสียงเบา ทำไมลุงถึงเลือกพวกเราครับในเมืองมันมีคนจนตั้งมากมายชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆเพราะพวกเธอคือคนกลุ่มเดียวที่เลือกความถูกต้องแทนเงินในคืนที่มืดที่สุดคำพูดนั้นเงียบงันไปทั่วทั้งบริเวณ เขาหันมองเมืองไกลๆราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่างในใจแล้วหันกลับมามองเด็กทั้งสามอีกครั้งดวงตาของเขาฉายแววแน่วแน่ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเขามองหน้าจอก่อนจะขมวดคิ้วเล็กน้อยเข้ามาเลยตอนนี้เลยเหรอเขาพูดกับปลายสายน้ำเสียงเปลี่ยนไปเป็นจริงจัง เขาเงยหน้าขึ้นมองถนนที่ทอดยาวไปทางตัวเมืองก่อนจะมองกลับมาที่เด็กทั้งสามบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นและมันเกี่ยวข้องกับพวกเธอโดยตรงเพียงเท่านั้นเขาก็เก็บโทรศัพท์ใส่แว่นกันแดดก่อนจะขึ้นรถเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นอีกครั้งก่อนที่รถ Lamborghini จะเคลื่อนออกไปท่ามกลางสายตาตกตะลึงของคนทั้งซอยเด็กแฝดสามยืนอยู่ที่เดิมนิ่งงันหัวใจเต้นแรงราวกับกลองรบเขาหมายความว่าอะไรคนกลางพึมพำ และอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเรา ในขณะเดียวกันที่ตึกสูงกลางเมืองห้องประชุมกระจกใสเต็มไปด้วยชายหญิงในชุดทางการหน้าจอขนาดยักย้ายฉายข้อมูลบางอย่างพร้อมรูปถ่ายเล็กๆของเด็กสามคนที่ถูกถ่ายจากระยะไกลเมื่อคืน เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นในห้องนั้นอย่างเคร่งขรึม ถ้าเป็นพวกเขาจริงทุกอย่างต้องเปลี่ยนแผนใหม่ทันทีประตูห้องประชุมถูกเปิดออกและอาทิตย์ก็ก้าวเข้ามาพร้อมกับใบหน้าที่แข็งกร้าวราวกับพร้อมเผชิญพายุผมตัดสินใจแล้วเขาพูดเสียงหนักแน่นทุกคนในห้องหันมองเขาพร้อมกัน เด็กทั้งสามคนนั้นจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามบรรยากาศในห้องประชุมเงียบงันราวกับถูกดูดอากาศออกไปทุกสายตามองไปที่อาทิตย์ด้วยความตกตะลึงบางคนขยับตัวอย่างกระวนกระวายบางคนก้มหน้ามองเอกสารที่วางอยู่ตรงหน้าเหมือนไม่อยากสบตากับเขาคุณแน่ใจหรือชายวัยกลางคนที่นั่งหัวโต๊ะถามเสียงต่ำโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องทดลองเล่นๆมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของบริษัทและมากกว่านั้นอาทิตย์พยักหน้าอย่างมั่นคง ผมแน่ใจมากกว่าครั้งไหนในชีวิต
หญิงอีกคนในชุดสูทเข้มเลื่อนแฟ้มออกมาก่อนจะเปิดรูปถ่ายบนโต๊ะมันคือภาพเด็กแฝดสามที่ยืนอยู่ข้างรถสปอร์ตเมื่อคืน พวกเขาไม่มีประวัติไม่มีครอบครัวที่ชัดเจนไม่มีการศึกษาอย่างเป็นระบบเธอกล่าวเสียงราบเรียบแล้วคุณจะให้พวกเขาเข้ามาอยู่ในโครงการที่ใช้เงินนับพันล้านได้อย่างไร อาทิตย์ปลายยิ้มมุมปากบางครั้งสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือหัวใจและผมเห็นสิ่งนั้นในตัวพวกเขาเขาหยุดไปชั่วครู่ก่อนพูดต่อผมให้คนของผมสืบข้อมูลเบื้องต้นเมื่อคืนหลังกลับถึงบ้านเด็กเหล่านี้ ไม่มีอะไรเลยนอกจากกันและกันและความซื่อสัตย์ที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนชายอีกคนกระซิบกับเพื่อนร่วมโต๊ะหรือเขาแค่ถูกอารมณ์ครอบงำอาทิตย์ได้ยินชัดเจนแต่เขาไม่ตอบโต้เพียงวางมือบนโต๊ะแล้วมองไปรอบๆผมสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะในอดีตผมก็เคยไม่มีอะไรเลยน้ำเสียงของเขาหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆและถ้าวันนั้นไม่มีใครเชื่อในผมป่านนี้ บริษัทนี้ก็คงไม่มีอยู่จริงคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองอาทิตย์กล่าวถ้ามันผิดพลาดผมพร้อมจะรับผลทั้งหมดความเงียบกลับมาอีกครั้งก่อนที่คนหัวโต๊ะจะถอนหายใจยาวถ้าอย่างนั้นเริ่มกระบวนการได้แต่ต้องเป็นความลับสูงสุดอาทิตย์พยักหน้าเล็กน้อยแววตาส่องประกายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเขาจะต้องไม่รู้ทั้งหมดในตอนนี้คนหนึ่งเตือนบอกเพียงเท่าที่จำเป็นและค่อยๆดึงพวกเขาเข้ามาในโลกใบใหม่อาทิตย์เหลือบตามองรูปถ่ายอีกครั้งก่อนจะพูดเบาๆผมไม่กำลังดึงพวกเขาเข้ามาผมกำลังเปิดประตูให้พวกเขาเดินเข้ามาด้วยตัวเองในขณะเดียวกันเด็กแฝดสามยังคงนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่าแม่ค้าใกล้ๆแอบมองพวกเขาด้วยความสงสัยบางคนเดินเข้ามาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนลงกว่าเดิมพวกลูกไปทำอะไรให้คนรวยเขาล่ะแค่ช่วยเปลี่ยนยางรถครับคนพี่ตอบเรียบๆแล้วเขาก็ขับ Lamborghini มาหาแบบนี้เด็กทั้งสามไม่ตอบได้แต่ยิ้มบางๆในมือของพวกเขามีกล่องขนมปังและนมวางอยู่มันมากพอสำหรับหลายวันแต่อะไรบางอย่างลึกๆในใจกลับรู้สึกไม่ปกติพี่คนสุดท้องกระซิบฉันรู้สึกเหมือนเรากำลังถูกมองอยู่คนกลางมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังฉันก็รู้สึกแบบนั้นตั้งแต่รถคันนั้นมา ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อยทำให้ประตูไม้เก่าลั่นเอียดอาดราวกับเตือนอันตราย ทันใดนั้นรถตู้สีดำคันหนึ่งแล่นเข้ามาในซอยช้าๆมันดูเรียบง่ายแต่กลับให้ความรู้สึกกดดันอย่างบอกไม่ถูกมันมาจอดตรงจุดเดียวกับที่ Lamborghini จอดเมื่อเช้าประตูรถเปิดออกชายสองคนในเสื้อเชิ้ตสีเข้มก้าวลงมาใบหน้าจริงจังและสายตากวาดมองไปรอบบริเวณใครคือเด็กสามคนที่อยู่บ้านหลังนี้หนึ่งในนั้นเอ่ยถามเพื่อนบ้านเงียบงันไม่มีใครอยากให้ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเด็กแฝดสามค่อยๆลุกขึ้นยืนพวกผมเองครับชายคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อยมีคนอยากพบพวกคุณใครครับคนพี่ถามผู้มีพระคุณของพวกคุณเขาให้มาพาพวกคุณไปที่หนึ่งที่ที่พวกคุณอาจไม่เคยจินตนาการว่าจะได้ไปคนกลางขยับเข้ามาใกล้น้องๆแล้วถ้าเราไม่ไปล่ะอีกฝ่ายเลิกคิ้วขึ้นนั่นก็เป็นสิทธิ์ของพวกคุณแต่โอกาสแบบนี้มีแค่ครั้งเดียวคำพูดนั้นเหมือนกุญแจที่ไขใจเด็กทั้งสามพวกเขามองหน้ากันเห็นทั้งความกลัวและความหวังสะท้อนอยู่ในดวงตาเดียวกันบ้านไม้หลังนี้คือโลกทั้งใบของพวกเขาแต่บางทีโลกใบนี้กำลังจะเล็กเกินไปเราจะกลับมาที่นี่ได้ไหมคนสุดท้องถามเบาๆชายในเสื้อเชิ้ตมองไปที่บ้านเก่าๆแล้วตอบนั่นขึ้นอยู่กับว่าชีวิตใหม่ของพวกคุณจะพาคุณไปไกลแค่ไหนคำตอบนั้นทำให้อากาศรอบตัวเย็นเยือกเด็กทั้งสามก้าวไปที่รถตู้ทีละคนช้าๆแต่มั่นคงเมื่อประตูปิดลงเสียงโลกด้านนอกก็เงียบหายเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงรัวของพวกเขาเองรถเริ่มเคลื่อนตัวออกจากซอยเล็กๆนั้นผ่านสายตาของเพื่อนบ้านที่มองตามด้วยความประหลาดใจผสานกับคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ถนนดินค่อยๆเปลี่ยนเป็นถนนลาดยางเกลี้ยงเกลาอาคารเตี้ยกลายเป็นตึกสูงและป้ายริมทางดูหรูหราขึ้นเรื่อยๆเรากำลังจะไปไหนกันแน่คนกลางถามอีกครั้ง
ไม่มีใครในรถตอบเขามีเพียงความเงียบและจังหวะล้อรถที่หมุนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่งตึกกระจกขนาดใหญ่สูงตระหง่านค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้ามันทอประกายรับแสงอาทิตย์อย่างสง่างามประตูทางเข้าเปิดออกอัตโนมัติราวกับรู้ว่าพวกเขากำลังจะมาถึงรถตู้ชะลอลงก่อนจะจอดสนิทยินดีต้อนรับชายคนนั้นพูดเปิดประตูให้สู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่โลกทั้งใบอาจต้องจดจำเด็กแฝดสามก้าวเท้าลงสู่พื้นหินอ่อนใจเต้นแรงจนแทบกลืนเสียงรอบข้างหมดสิ้นและที่ปลายทางเดินกระจกยาวไกลเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนรออยู่แล้วเงาที่พวกเขาจำได้ดีเงาของชายผู้ขับรถคันนั้นในคืนที่ยางแตกร่างสูงตรงปลายทางเดินค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้แสงจากกระจกสะท้อนเสื้อสูทสีเข้มของเขาจนดูราวกับบุรุษที่หลุดมาจากอีกโลกหนึ่งอาทิตย์ยืนรออยู่ในจุดที่คนธรรมดาคงไม่อาจก้าวผ่านได้ง่ายๆแต่สำหรับเด็กแฝดสามเขากลับยิ้มให้พวกเขาอย่างอบอุ่นราวกับพวกเขาเป็นแขกคนสำคัญที่สุดในชีวิตยินดีต้อนรับอีกครั้งเขากล่าวเสียงเรียบแต่แฝงด้วยบางอย่างที่ทำให้สามพี่น้องรู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อยอย่ากลัวไปเลยที่นี่ไม่มีใครทำร้ายพวกเธอที่นี่คือที่ไหนครับคนพี่ถามพลางมองขึ้นไปยังเพดานสูงจนเห็นเป็นเส้นเลือนๆมันคือศูนย์วิจัยและพัฒนาที่สำคัญที่สุดของบริษัทผมและอาจเป็นหนึ่งในสถานที่ลับที่สุดในประเทศอธิปตอบพลางหมุนตัวเดินนำ และวันนี้พวกเธอได้รับอนุญาตให้เข้ามาทั้งๆที่คนส่วนใหญ่อาจไม่มีวันได้เหยียบที่นี่ ประตูกระจกบานใหญ่เปิดออกอัตโนมัติ เผยให้เห็นห้องโถงที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัยหน้าจอเรืองแสงเรียงรายเป็นแถววิศวกร และนักวิทยาศาสตร์ในชุดกราวสีขาวเดินสวนกันอย่างเร่งรีบ แต่สายตาหลายคู่กลับหยุดชะงักเมื่อเห็นเด็กสามคนในเสื้อผ้าเก่าๆเดินเข้ามาท่ามกลางความหรูหรา พวกเขาคือใคร เสียงกระซิบดังเป็นระยะ ทำไมเด็กพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ อาทิตย์หันไปทางเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง พาพวกเขาไปที่ห้องทดสอบระดับหนึ่ง เขาพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เมื่อเข้าไปในห้องหนึ่งประตูหนาปิดแน่นกลาย เป็นความเงียบอย่างสมบูรณ์ ภายในมีเพียงโต๊ะยาวกระจกใสและเก้าอี้สามตัว นั่งก่อนอาทิตย์พูด เด็กทั้งสามนั่งลงอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ผมจะพูดตรงๆกับพวกเธอ เขาเริ่ม เมื่อคืนหลังจากกลับไปผมให้คนตรวจสอบทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเธอ และผมพบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก อะไรครับคนกลางถาม พ่อแม่ที่แท้จริงของพวกเธอ ไม่ใช่คนธรรมดา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง เราเป็นเด็กกำพร้า คนสุดท้องพึมพำ นั่นคือสิ่งที่พวกเธอถูกบอกมาตลอดอธิปตอบ แต่ในเอกสารลับของรัฐมีบันทึกการทดลองบางอย่างเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันเกี่ยวกับเด็กสามคนที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมพิเศษ และวันเกิดของพวกเขาตรงกับพวกเธอทุกประการ เด็กทั้งสามมองหน้ากันอย่างตกตะลึง เป็นไปไม่ได้ คนพี่ส่ายหัว เราก็แค่เด็กหาเช้ากินค่ำธรรมดา อาทิตย์ไปหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเปิดภาพสแกนบางอย่างมันคือข้อมูล ดี เอ็น เอ และรูปถ่ายของทารกสามคนที่หน้าตาคุ้นอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเธอไปตลอดกาล เขาวางแท็บเล็ตลงบนโต๊ะช้าๆ พวกเธอไม่ใช่เพียงคนธรรมดาแต่เป็นผลลัพธ์ของโครงการลับระดับชาติโครงการที่ถูกปิดตาย และถูกทำให้หายไปจากโลกใบนี้ ในห้องเงียบสนิทเหมือนแม้ แต่เครื่องปรับอากาศก็หยุดทำงาน แล้วทำไมพวกเราไปอยู่บ้านพังๆหลังนั้นได้ คนกลางถามเสียงสั่น เพราะมีใครบางคน ขโมยพวกเธอออกมาจากโครงการนั้น เพื่อช่วยชีวิตพวกเธออาทิตย์ตอบช้าๆ และคนนั้นอาจเป็นคนที่พวกเธอเรียกว่าแม่ ดวงตาของเด็กทั้งสามเบิกกว้างขึ้นพร้อมกันน้ำตาคลอ โดยไม่รู้ตัว แม่ยังมีชีวิตอยู่เหรอ คนสุดท้องเอ่ยเบาๆ อาทิตย์นิ่งไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่ยากจะอ่านออก นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามหาคำตอบ ประตูห้องถูกเคาะเบาๆก่อนที่หญิงสาวในชุดกราวจะเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มในมือ คุณอาทิตย์ผลตรวจเบื้องต้นเสร็จแล้วค่ะ เธอยื่นแฟ้มให้เขาเขาเปิดอ่านอย่างละเอียดดวงตาเปลี่ยนเป็นจริงจังมากขึ้น มันตรงกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาพูดเบาๆกับตัวเอง จากนั้นเขาเงยหน้ามองเด็กทั้งสาม พวกเธอมีศักยภาพทางสมอง และร่างกายที่สูงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า สิ่งที่พวกเธอทำได้โดยไม่รู้ตัวคนอื่นต้องเรียนรู้เป็นสิบปี หมายความว่าเราผิดปกติงั้นเหรอคนพี่ถาม ไม่พวกเธอพิเศษต่างหากคำพูดนั้นสะท้อนก้องอยู่ในใจพวกเขา และนั่นคือเหตุผลที่เริ่มมีคนบางกลุ่มจับตามองพวกเธอแล้ว ใครครับ คนกลางถามทันที อาทิตย์หันไปมองกระจกใสที่มองไม่เห็นจากด้านนอก คนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย และไม่ลังเลที่จะทำทุกอย่างเพื่อปิดปากพวกเธอ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงชั่ววูบเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นเบาๆ หญิงสาวในชุดกราวหน้าซีด ระบบความปลอดภัยตรวจพบการบุกรุกค่ะ เสียงฝีเท้าดังวุ่นวายนอกห้องกระจกบางบานเกิดรอยร้าวละเอียดเหมือนมีแรงสั่นสะเทือนบางอย่างจากภายนอก อาทิตย์ปลุกยืนทันที พาพวกเขาไปที่ห้องนิรภัยเดี๋ยวนี้ เด็กทั้งสามลุกขึ้นด้วยความตื่นตระหนกยังไม่ทันก้าวไปถึงประตูเสียงบางอย่างก็ปัง ดังขึ้นอีกด้านของผนังกระจกแตกกระจายเศษแก้วปลิวว่อนในอากาศ หมอบลง อาทิตย์ร้อง พวกเขาทั้งสามหมอบลงพร้อมกันเสียงกระสุนดังขึ้นเป็นจังหวะน่ากลัวราวกับสงครามเกิดขึ้นในอาคารแห่งนี้ ในความอลหม่านนั้นเด็กคนกลางเงยหน้าขึ้นเห็นเงาคนในชุดดำเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านควัน และในวินาทีนั้นเองเขารู้แล้วว่า เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโอกาส แต่มันคือเกมอันตรายที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงกระสุนยังคงดังสะท้อนก้องไปทั่วทางเดินกระจกกระจกนิรภัยบางบานแตกออกเป็นเสียงเสียงเศษแก้วปลิวว่อนราวกับห่าฝนที่โปรยลงมาจากฟ้ากรีดผ่านอากาศด้วยเสียงแหลมคมเด็กแฝดสามนอนราบกับพื้นหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก อย่าลุกขึ้น อาทิตย์ตะโกนแข่งกับเสียงสัญญาณเตือนเขาคว้าตัวเด็กทั้งสามเข้ามาใกล้ใช้โต๊ะเหล็กหนักเป็นที่กำบัง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังใกล้เข้ามา พวกมันมาจากทางไหน เจ้าหน้าที่นอกห้องตะโกนถามด้วยเสียงตื่นตระหนก เราถูกเจาะระบบจากห้องควบคุมด้านตะวันตก อีกเสียงตอบ ทันใดนั้นผนังด้านหนึ่งก็ถูกทุบกระหน่ำเสียงโลหะบิดงออแหลมบาดหูเงาคนในชุดดำพร้อมหน้ากากเต็มใบพุ่งเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว มือของเขาถืออาวุธที่ไม่ใช่ปืนธรรมดา แต่มันมีแสงสีฟ้าเรืองรองล้อมรอบปลายกระบอก ส่งเด็กมาแล้วคุณจะไม่ตาย ชายคนนั้นพูดผ่านหน้ากากด้วยเสียงที่ฟังดูผิดธรรมชาติราวกับถูกดัดแปลงด้วยเครื่องจักร อาทิตย์ยืนขึ้นดวงตาวาววับด้วยความเย็นชา ไม่มีวัน เขาคว้าเก้าอี้เหล็กแล้วขว้างใส่บุคคลในชุดดำกระแทกเข้าที่บ่าจนฝ่ายนั้นเสียหลักไปชั่วขณะ แต่ทันทีที่มันขยับตัวอีกครั้งพื้นห้องก็สั่นสะเทือนรุนแรง เด็กคนสุดท้องกรีดร้องเบาๆ แต่ก่อนที่ความกลัวจะกัดกินจิตใจเขาภาพบางอย่างก็วาบขึ้นในหัวภาพของแสงสีขาวสว่างจ้าเสียงคล้ายคลื่นพลังงาน และฝ่ามือของเขาถูกยกขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่เขากางมือออกคลื่นพลังบางอย่างก็พุ่งออกไปกลางอากาศประกายแสงสีฟ้าใสปะทะเข้ากับศัตรูโดยตรง นั่นมัน ชายในหน้ากากอุทานอย่างตกใจก่อนที่ร่างของเขาจะกระเด็นไปกระแทกผนังอย่างแรง ทุกคนในห้องอึ้งนิ่งแม้ แต่เด็กสองพี่น้องเองก็เลิกคิ้วมองน้องด้วยความไม่อยากเชื่อ ฉัน ฉันทำอะไรไป คนสุดท้องพูดเสียงสั่นมองมือของตัวเองราวกับมันไม่ใช่ของเขา อาทิตย์มองภาพนั้นด้วยแววตาที่ทั้งตกใจและปนดีใจ มันเริ่มแล้วจริงๆเขาพึมพำ เสียงประกาศผ่านลำโพงดังขึ้นอย่างรีบเร่ง ระบบล็อกดาวน์ถูกเปิดใช้งานโปรดอพยพไปยังโซน บี ทันที อาทิตย์ไม่รอช้าเขาคว้าข้อมือเด็กทั้งสามแล้วพาออกจากห้องวิ่งไปตามทางเดินอีกเส้นหนึ่งที่ไม่เคยเปิดให้คนนอกเข้าทางเดินแคบและมืดมีเพียงไฟฉุกเฉินสีแดงสลัวติดอยู่ห่างๆฟังฉันให้ดีเขาหันมาบอกขณะวิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเธอสามคนต้องอยู่ด้วยกันห้ามแยกกันเด็ดขาดเข้าใจไหม ทั้งสามพยักหน้าพร้อมกันแม้จะหายใจหอบข้างหน้ามีทางแยกเขากล่าว ทางซ้ายไปที่ทางออกฉุกเฉินทางขวาไปห้องนิรภัยชั้นล่างถ้าฉันไปกับพวกเธอไม่ได้จำไว้ให้ไปทางขวา แล้วลุงล่ะครับคนพี่ถามเสียงสั่น อาทิตย์หยุดฝีเท้าชั่วขณะดวงตาของเขาฉายความแน่วแน่ และความห่วงใยที่ไม่อาจปิดบังได้ ฉันมีภารกิจอีกอย่างต้องทำถ้าฉันไม่หยุดพวกมันวันนี้โลกของพวกเธอจะไม่มีวันสงบยังไม่ทันที่พวกเขาจะพูดอะไรเสียงระเบิดดังขึ้นจากปลายทางเดินแรงสั่นสะเทือนทำให้ทุกคนเซกระจกเพดานร้าวลงมาเป็นทางยาวไปเดี๋ยวนี้อาทิตย์ตะโกน เด็กแฝดสามวิ่งไปทางขวาตามคำสั่งเสียงฝีเท้าหนักหน่วงของคนอื่นไล่ตามมากระสุนพุ่งผ่านอากาศเฉียดศีรษะอย่างน่ากลัวเร็วเข้าคนกลางร้องขณะดึงมือน้องให้วิ่งเร็วขึ้นประตูเหล็กสีเทาปรากฏอยู่เบื้องหน้ามันดูหนัก และหนาจนแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะเปิดได้เด็กทั้งสามผลักมันพร้อมกันด้วยแรงทั้งหมดที่มีประตูเปิดออกเผยให้เห็นห้องกลมสีขาวสะอาดตาภายในมีเพียงแท่นโลหะอยู่ตรงกลาง และแผงควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ติดผนัง ทันทีที่เท้าเหยียบเข้ามาประตูปิดลงเองโดยอัตโนมัติเสียงล็อกดังสนั่นทำให้ความเงียบปกคลุมห้องทันที เราปลอดภัยหรือยัง คนสุดท้องพึมพำ ทันใดนั้นแผงควบคุมบนผนังสว่างขึ้นเสียงผู้หญิงดังออกมาจากลำโพง ยืนยันตัวตนผ่านโครงการหมายเลขสามถึงสามได้รับการเปิดใช้งานอีกครั้งทั้งสามสะดุ้งพร้อมกัน ไฟสว่างขึ้นรอบแท่นกลางห้องเส้นแสงวิ่งขึ้นไปตามพื้นเหมือนเส้นเลือดมีชีวิตกรุณาขึ้นไปยืนบนแท่นเสียงนั้นพูดต่อ เพื่อเริ่มกระบวนการปลุกศักยภาพขั้นสูงสุดเด็กทั้งสามลังเลมองหน้ากันอย่างหวาดหวั่น เราจะทำยังไงดีคนกลางกระซิบคนพี่สูดลมหายใจลึกก่อนกล่าว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะอยู่ด้วยกันพวกเขาก้าวขึ้นไปบนแท่นพร้อมกันทันใดนั้นวงแหวนพลังงานล้อมรอบร่างทั้งสามแสงสีขาวสว่างจ้าไหลผ่านเส้นเลือดราวกับมีบางอย่างตื่นขึ้นจากการหลับไหลมายาวนาน ภาพในหัวพวกเขาเริ่มซ้อนทับเห็นห้องทดลองเห็นนักวิทยาศาสตร์เห็นหญิงคนหนึ่งที่ร้องไห้พลางกอดพวกเขาอยู่ในอ้อมแขน ลูกของแม่แม่ขอโทษเสียงนั้นดังก้อง และในวินาทีนั้นเองพวกเขาก็รู้แล้วว่าเรื่องราวที่แท้จริง ยังไม่เคยถูกเล่าให้พวกเขาฟังเลยแม้แต่น้อย แสงสีขาวที่ห่อหุ้มร่างของเด็กแฝดสามค่อยๆจางลงเหลือเพียงเส้นแสงอ่อนๆที่ไหลเวียนอยู่รอบแท่นโลหะราวกับลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นทั้งสามทรุดตัวลงบนพื้นห้องหายใจหอบดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงต่อภาพที่เพิ่งฉายผ่านจิตใจของพวกเขา แม่เด็กคนสุดท้องพึมพำน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ในความทรงจำที่ถูกปลุกขึ้นมาพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเด็กยากจนที่เติบโตมากับความขาดแคลนอีกต่อไปแต่คือผลลัพธ์ของโครงการลับระดับโลกเป็นการทดลองที่มนุษย์ทะเยอทะยานเกินขอบเขตธรรมชาติทว่าผู้หญิงคนนั้นผู้ซึ่งอุ้มพวกเขาไว้ในอ้อมแขนกลับไม่ได้มองพวกเขาเป็นสิ่งทดลองหากแต่มองเป็นลูกเป็นชีวิตที่เธอรักเหนือสิ่งอื่นใด แม่พยายามปกป้องเราคนกลางกล่าวเสียงสั่น เธอช่วยให้เราหนีออกมา
คนพี่กำมือแน่นความเศร้าแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น และอาทิตย์ก็ทำแบบเดียวกันในวันนี้ทันใดนั้นเสียงระเบิดอีกครั้งก็ดังสะเทือนแผ่นดินแรงสั่นทำให้ผนังร้าวเป็นทางยาวแผงควบคุมกระพริบรัวก่อนที่เสียงของผู้บุกรุกจะดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆพวกมันกำลังจะเข้ามาแล้วคนสุดท้องตะโกนแผงควบคุมส่งเสียงเตือนผู้มาเยือนอยู่ห่างจากตำแหน่งท่านไม่ถึงสามสิบวินาทีเริ่มขั้นตอนฉุกเฉินพื้นแท่นโลหะค่อยๆแยกออกเป็นสามส่วนแต่ละส่วนเคลื่อนเข้ามาล้อมร่างเด็กแต่ละคนเสมือนเกราะป้องกันที่มีชีวิตระบบจะเลือกเส้นทางแห่งชะตากรรมให้คุณเสียงผู้หญิงกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายประตูเหล็กถูกระเบิดเปิดออกเงาร่างในชุดดำพุ่งเข้ามาแต่ก่อนที่พวกเขาจะเอื้อมถึงเด็กทั้งสามกลุ่มแสงสีขาวก็พวยพุ่งขึ้นจากแท่นรุนแรงกว่าครั้งใดลำแสงทะลุเพดานทะลุชั้นเหล็กขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงพลังงานคำรามกึ่งไปทั่วอาคารภายนอกผู้คนที่ยังหลบซ่อนอยู่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอย่างตื่นตะลึงลำแสงสีขาวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นสามเส้นวิ่งพุ่งไปคนละทิศทาง และในบ้านไม้หลังเล็กหลังเดิม Lamborghini สีดำยังคงจอดอยู่เบื้องหน้าแสงไฟหน้ารถสาดผ่านประตูที่เผยออยู่อาทิตย์ยืนอยู่อย่างอ่อนแรงเลือดไหลตามขมับและรอยยิ้มบางแต่งแต้มที่มุมปากพวกเธอรอดแล้วเขาพึมพำในวินาทีที่กำลังจะทรุดลงเสียงฝีเท้าเล็กๆก็วิ่งเข้ามา ลุง ลุงอาทิตย์อย่าหลับนะครับเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและภาพที่เห็นทำให้ลมหายใจสุดท้ายของเขาแปรเปลี่ยนเป็นลมหายใจแห่งความโล่งใจเด็กทั้งสามยืนอยู่ตรงหน้าเขาปลอดภัยไม่มีบาดแผลแม้ดวงตาของพวกเขาจะเปลี่ยนไปมีประกายแสงบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเธอน้ำเสียงของเขาสั่นกลับมาที่นี่ได้ยังไงเราไม่ได้หนีไปไหนคนพี่ตอบเราเลือกที่จะกลับมาที่บ้านคำว่าบ้านทำให้อาทิตย์หลับตาลงช้าๆนึกถึงวันแรกที่เขาพบเด็กทั้งสามข้างถนนเสียงหัวเราะไร้เดียงสามือเล็กๆที่ยื่นเข้ามาช่วยเขาเปลี่ยนยางรถโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้คุ้มค่าเพียงใดทันใดนั้นท้องฟ้าด้านบนก็มืดครึ้มเสียงเครื่องบินและโดรนหลายสิบลำโฉบมาเหนือพื้นที่เสียงลำโพงกึกก้องพื้นที่นี้อยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรความมั่นคงพิเศษโปรดแสดงตัวและยอมมอบสิ่งทดลองหมายเลข สามถึงสาม โดยทันทีเด็กทั้งสามจับมือกันแน่นก่อนจะก้าวออกไปยืนหน้าบ้านดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่เราชื่อมนุษย์คนกลางพูดอย่างชัดเจน เราไม่ใช่สิ่งทดลองคนพี่กล่าวเสริมและใครก็ตามที่พยายามทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกคนสุดท้องเงยหน้าขึ้นแสงพลังเริ่มไหลออกจากฝ่ามือจะต้องหยุดท้องฟ้าสั่นสะเทือนเมฆฉีกออกเป็นทางยาวแสงสีทองสาดส่องลงมาโอบล้อมร่างของพวกเขาราวกับจักรวาลเองกำลังยอมรับการมีอยู่ของทั้งสาม กองกำลังบนอากาศเริ่มสั่นไหวสัญญาณรบกวนดังแทรกเข้ามาก่อนที่โดรนหลายลำจะร่วงหล่นลงราวกับไร้พลังต้านทาน ผู้คนในหมู่บ้านค่อยๆออกมาจากที่หลบซ่อนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงบางคนหลั่งน้ำตาบางคนคุกเข่าลงอย่างไม่รู้ตัว และในความเงียบนั้นเสียงของอาทิตย์ก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาอีกครั้ง พวกเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกควบคุม แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น เด็กทั้งสามหันกลับมายิ้มให้เขาพร้อมกันนั้นแสงอ่อนโยน ก็โอบล้อมชายชราทีละน้อยร่างของเขาค่อยๆโปร่งใสขึ้นราวกับกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของแสงเดียวกับที่ห่อหุ้มพวกเขา ขอบคุณลุง ทั้งสามพูดพร้อมกันทั้งน้ำตา อาทิตย์ยิ้มเป็นครั้งสุดท้ายก่อนร่างนั้นจะเลือนหายไปในสายลมเหลือเพียงความเงียบและความอบอุ่นที่ยังคงอวลอยู่ในอากาศ วันต่อมาชื่อของเด็กแฝดสามกลายเป็นตำนานแต่ไม่ใช่ในฐานะอาวุธ หรือสิ่งทดลองหากเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของมนุษยชาติ พวกเขาใช้พลังเพื่อรักษาฟื้นฟูและปกป้องผู้คนที่อ่อนแอกว่าให้โลกค่อยๆ กลับมามีความสมดุลอีกครั้ง บ้านไม้หลังเล็กถูกสร้างใหม่แข็งแรงกว่าเดิมข้างหน้ามีต้นไม้สามต้นที่เติบโตอย่างงดงามใต้ต้นไม้มีป้ายเล็กๆ เขียนไว้ว่า ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความเมตตาและจุดกำเนิดของปาฏิหาริย์ เพราะบางครั้งความช่วยเหลือเล็กๆ ที่เกิดขึ้นข้างถนนเปลี่ยนชะตาของทั้งโลกได้ และถ้าคืนนั้นเด็กยากจนสามคนไม่หยุดช่วยชายแปลกหน้าเปลี่ยนยางรถ โลกใบนี้อาจไม่มีความหวังหลงเหลืออยู่เลยอีกต่อไป